สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็เช้าวันอาทิตย์นะคะ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะคะแม่น้อยกำลังจะเดินทางไปที่วัดบัวแลงแงเพื่อนำอ่าพ่อปู่ศรีสุโธไปถวายนะคะ ตอนนี้รอแม่พินค่ะ เอาสิออกจากบ้านประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ เวลาก็อยู่ที่เจ็ดโมงสิบห้าเนาะ เจ็ดโมงสิบห้าแล้วรอแม่พินมาค่ะ ทุกอย่างพร้อมเพราะว่าแม่น้อยบ่ได้เตรียมหยังไปนะคะ เดี๋ยวจะไปแวะข้างทาง ตรง อีกเมืองหนึ่งนะคะ เมืองที่แม่น้อยเคยเฮ็ดงาน เพื่อจะซื้อของไปถวาย ไว้ถ้าเป็นอาหารเป็นพวก ขนมนมเนยสำหรับต้อนรับแขกคน เวลาคนไปวัดนะคะซื้อไปถวายที่วัดแล้วก็เวลาไปไปก็ได้กินกาแฟได้กินขนมเพราะว่านั่นนะคะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งว่าได้หยังแน่รอบที่แล้วก็ซื้อไปนะคะ เดี๋ยวก็สิซื้อน้ำไปถวายค่ะ เพราะว่าอาหารการกินเฮาบ่ได้เฮ็ดนะคะเฮ็ดบ่ทันอาศัยไปกินเขาวัดค่ะมื้อนี้นะคะ แต่บ่ได้นอนศาลานะคะเพราะจะกลับมานอนที่บ้าน นอนศาลาก็คือการจำศีลนะคะบ่พร้อมนะคะ ที่จะไปจำศีลแต่ว่าตอนนี้ก็ส่งกาแฟก่อนค่ะ อยากกินกาแฟนะคะ ออกเดินทางขอกาแฟสักแก้วเนาะ เอ่อเดี๋ยว วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี่นะคะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่จะถึง จะมีการบวชชีพราหมณ์นะคะ นี่พี่คนไทย เป็นเจ้าภาพนะคะ เช่าสถานที่แล้วก็นิมนต์พระมาบวชชีพราหมณ์ให้ ธรรมะ คติเตือนเตือนใจสอนใจแล้วก็ การสั่งสอนทางพุทธศาสนาเนาะ อยู่ที่ เมืองข้างๆบ้านแม่น้อยก็เบิ่งกันก่อนว่า สิเอาจังไหนกับแม่น้อยกับแม่พินแต่ว่าถ้าไปจำศีลคงจะบ่ได้ไปค่ะ แต่อาจจะมีไปฟังเทศน์ไปฟังธรรมนำเพิ่นบ้างต้องอันนี้ต้องรอเบิ่งว่าสิมีคนขับรถพาไปบ่นะคะ เพราะว่าถ้าไปเองนี่ ก็ฮู้อยู่เนาะว่าแม่น้อยไปไงไปไหนมาไหนยาก ก็ต้องรอคนพาไปจะมีรถพาไปเดี๋ยวเบิ่งว่า สิมีรถพาไปบ่นะคะ ตอนนี้ก็ชงกาแฟที่จะกิน กินแล้วก็จะไปแม่พินมาก อาจจะกินบ่ทันถ้ากินบ่ทันก็ยกแก้วลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเอาแก้วไปไว้ในรถแม่พินก็ได้ขากลับค่อยเอา กลับมาส่วนของก็ไปเตรียมหยังไปเตรียมแต่สายแบตกับ กระเป๋าตังไป เอ่ออย่างที่นั่นแม่น้อยเคยบอกนะคะพ่อปู่ศรีสุโธนี่ เอ่อน้องน้องรักกับน้องจีจีเนาะค่ะเพิ่นได้ มีจุดประสงค์ ที่แรกฝากแม่น้อยมาเพื่อที่จะ เอาไปถวายที่วัดนี่แหละค่ะ แต่ว่าพอดีเพิ่นมีเวลาว่างแม่น้อยก็เลยให้เจ้าตัวเพิ่น ไปถวายเอง น้องรักกับน้องจีจีเพิ่นเป็นพี่น้องกันเนาะ แต่ว่าจีจีอยู่เมืองไทยน้องรักอยู่ในเมืองเดียวกันกับแม่น้อย ตอนนี้ส่งข้อความมาแล้วแม่น้อยเห็นแล้วอยู่หน้าจอว่าแม่น้อยออกจากบ้านหรือยังแม่น้อยบอกว่ายังรอน้องขวัญเดี๋ยวน้องขวัญมารับกลับไปได้เนาะสำหรับก่อนที่จะไป เฮาก็มาเบิ่งว่าแม่น้อยเตรียมหยังไว้ก่อนก่อนไปนะคะ ถ้ากินบ่ทันก็จะยกขึ้นไปเลยนะคะ ก่อนจะไปก็ทำขนมไว้แล้ว เพราะวันนี้วันพ่อเนาะวันพ่อสวีเดนก็เตรียมขนมไว้แล้วตามที่บอกคลิปในคลิป ส่วนทางนั้นก็เฮ็ดหมูกรอบเอาไว้เฮ็ดหมูไว้ถ้าทอดหมูกรอบ เพื่อกลับมาหิวข้าวนะคะก็เฮ็ดไปแล้วเรียบร้อยตากให้มันแห้งพึ่งมันแห้ง แล้วก็ ส่วนขนมนี่ก็เตรียมไว้ให้พ่อใหญ่แล้วเรียบร้อยเฮาบ่อยู่บ้านแต่เฮาก็ต้องเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อยมื้อนี้วันพ่อของสวีเดนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็วันนี้เราจะนำพ่อปู่ไปถวายที่วัดเพื่อให้ พี่น้องคนไทยที่ในประเทศสวีเดนได้ชมบารมีและไปขอพรเนาะก็เป็นถือว่าเป็นวันฤกษ์งามยามดีก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวไปถึงหรือระหว่างทางจังใดจะไทยเบิ่งนะคะ เออรี่มาแล้ว มาแล้วเออรี่ เดี๋ยวก่อนต้องหาทางขึ้นก่อน เบื้องรถเป็นน้ำแข็งค่ะนี่ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยนะคะ เนี่ยก้อนน้ำแข็งค่ะก้อนน้ำแข็ง หนาวมากเลยลูกเอ้ย ปวดหลังสุดๆตอนเนี้ย โอ้ย
เออมีคลิปเยอะแยะเลยแบ่งให้น้องมั่งนะ
เออคลิปอะไรเราเพิ่งมาเดินถ่ายเมื่อกี้เกือบตาย ไปลูก ไปรับน้ารักก่อน น้าหรือเปล่าว่าน้าสิ โอ้หนาวมาก
อยู่ไหนหลานถาม
เอาไปตรงร้านค่ะร้านร้านน้าแอนนะลูก เขาอยู่ข้างบนร้านน้าแอนเดี๋ยวป้าจะโทรบอกให้ลงมาเอ้ยโอ้ยโอ้เอาแล้วสติสตังสมองไม่เหลือแล้ว
ไม่ไปรับไปรับ ไปรับ ไปไปรับเอ่อ
ไปไป หนูหนูไป ไอ เส้นที่หนูมาเมื่อกี้ตรงตรงโรงแรมโรงแรมไอตรงใต้ใต้ทางรถไฟเห็นไหม แล้วเลี้ยวซ้าย ตรงสี่แยกไฟแดงอ่ะ ตรงที่เราติดบ่อยๆแล้วเราไม่ชอบติดอ่ะ แล้วเลี้ยวซ้ายขึ้นไป
ข่อยก็ไม่หลงไม่
เป็นอะไรอ่ะ
ลืมคาดแมว
เออแบลเหรอ มีด้วยเหรอแบลรถอ่ะ ตายเย็นไม่เย็นดูดิผมชั้นสามเมื่อกี้เป็นน้ำแข็งแกเอ้ยออกมายืนแก
ถนนมันลื่นนะก็บอกให้ไป
เออช้าๆลูกไปช้าๆทอแต่เรื่องเราไม่ได้ไปใส่บาตรหรอก เราอาศัยไปกินข้าววัดกันวันนี้ ไอ้อ้อยแกงหน่อไม้แล้วก็จะตำส้มตำให้กิน มันโชว์ฉันตั้งแต่หกทุ่มมันบอกมันนอนไม่หลับ
โอ้ยอ้อยมึงอย่ามึงใส่พริกไม่ต้องอ่ะกูรู้อยู่บ้านมึงมีพริกเยอะ
มันสั่งมาเป็นสิบโลพริกมันอะ
โอ้ได้สั่งสิบโลขึ้นไปถึงจะส่งได้
ไม่ห้าโลก็ได้เขาเขียนแล้วตอนนี้เขาขายปีกด้วย เออเขามีราคาขายปีกอยู่
ไม่แต่เรา